สวัสดีค่ะ พบกับนักพยากรณ์ชาว Horolive นะคะนำทีมโดยอาจารย์แพทค่ะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าอายคุปค่ะ ที่จะมาทำนายดวงของคนทั้ง สิบสอง ราศีที่เป็นเพศชายนะคะ ว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ การงานการเงินความรักของคุณจะเป็นเช่นไรค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์เดียปานชีวาค่ะ อาจารย์เดียรับหน้าที่ทำนายดวงให้กับผู้หญิงค่ะ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน และความรัก เรามาดูกันค่ะว่าผู้หญิงในปีนี้ทำยังไงเราถึงจะสวยสดใส และก็โชคดีในทุกๆเรื่องค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์มดดำยิปซีคาราวานครับ จะทำหน้าที่ทำนายดวงในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับ ให้กับบุคคลเพศทางเลือกครับว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับว่าดวงของพวกเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ค่ะสำหรับเพศชายชาวราศีเมษนะคะ ดวงการงานได้ลูกแก้วของเทวีเซเลสขึ้นมานะคะ เรียกได้ว่าชาวราศีเมษค่อนข้างที่จะโชคดีในแง่ของการงานค่ะ มีเกณฑ์ได้รับการช่วยเหลือหรือได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่อยู่เรื่อยๆนะคะ แต่สำหรับว่าใครที่คิดอยากจะลงทุนเขาบอกว่าในปีนี้นะคะ ก็สามารถที่จะลงทุนแบบเข้าหุ้นได้ เพราะว่าคุณจะเจอหุ้นส่วนที่ดีนะคะ มาช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของการงานนะคะ ก่อให้เกิดประโยชน์ขึ้นอย่างมากมายเลยทีเดียว แต่มามองถึงในเรื่องของเกณฑ์การเงินค่ะ ลูกแก้วของไทโทนัสเกิดขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าการเงินก็ยังย่ำอยู่กับที่ยังไม่ถึงกับก้าวกระโดดนักนะคะ ถ้าเกิดว่าจะลงทุนก็อาจจะต้องไปลงทุนกับเพื่อนเก่าๆหรือมิตรเก่าๆนะคะ ที่ยังพอไว้วางใจกันได้นะคะ ในแง่ของการเงินก็จะทำให้กระเตื้องขึ้นบ้างนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจการค้านะคะ แล้วก็ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หรือบ้านเช่านะคะ คุณมีเกณฑ์ได้ดอกผลหรือรายได้นะคะ จากสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วดั้งเดิมเนี่ยเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนส่วนสำหรับในเรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ค่อนข้างที่จะมีปัญหากันนะคะ คนที่แต่งงานกันมานานแล้วก็ไม่ค่อยที่จะมีความหวานชื่นใส่กันเท่าไหร่นักนะคะ มักจะมีโรคส่วนตัวสูงไปหน่อยนะคะ ไม่ค่อยที่จะจูนกันหรือเป็นลักษณะความรักที่เหมือนกับเหี่ยวเฉามานานไม่มีความโรแมนติกสักเท่าไหร่ค่ะ รวมไปถึงในเรื่องของคนที่ยังโสดอยู่นะคะ ก็อาจจะต้องโสดต่อไปค่ะ เพราะว่าใครที่เข้ามาในปีนี้เนี่ยก็มีลักษณะของความไม่จริงใจกันเกิดขึ้น รวมแล้วนะคะ อาจจะเข้ามาเป็นเจ้ากรรมนายเวรอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นอยู่คนเดียวไปก่อนจะสบายใจกว่าค่ะ
ค่ะทีนี้นะคะก็มาที่สาวๆราศีเมษค่ะ ในปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ สาวๆชาวราศีเมษได้ไพ่เดอะมูนในเรื่องของการทำงานนะคะ นั่นหมายถึงว่าการงานปีนี้ของสาวๆชาวราศีเมษเนี่ยค่อนข้างที่จะคลุมเครืออยู่สักหน่อยนะคะ แล้วก็มันจะมีเหตุบางสิ่งบางอย่างที่เหนือความคาดคิดเกินความคาดหมายได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องดีหรือเรื่องร้ายก็ตามค่ะ ยังไงเนี่ยในปีนี้นะคะ ชาวราศีเมษจะต้องมีความระมัดระวังตัวในเรื่องของการทำงานทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบ พิถีพิถันแล้วก็ถี่ถ้วนอยู่เสมอนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำแบบนี้ไปเนี่ยถ้าเกิดดีก็ถือว่าดียิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ว่าถ้าเกิดจะเกิดเรื่องไม่ดีเนี่ยเวลาที่เรามีความรอบคอบมากขึ้นก็จะสามารถทำให้เราสามารถแก้ไขสถานการณ์ให้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ในปีนี้เรื่องการลงทุนงดไว้ก่อนนะคะ ส่วนในเรื่องของการที่จะ ออกจากงานประจำไปทำงานธุรกิจส่วนตัวอันนี้ก็ต้องงดไว้ก่อนเช่นกัน ในปีนี้เนี่ย พยายามทำอะไรก็ตามให้มีความมั่นคงเข้าไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า The Moon บอกว่าถ้าเราทำอะไรที่เสี่ยงมากเกินไปบางทีเนี่ยมันจะได้ไม่คุ้มเสียด้วยละค่ะ ในเรื่องของการเงินได้เป็นไพ่ Temperance นะคะ นั่นหมายถึงว่าในปีนี้เรื่องการเงินเนี่ยค่อนข้างสะพัดแต่ว่าก็จะไม่สามารถเก็บให้เป็นกอบเป็นกำได้ทีเดียว เพราะว่าเมื่อหามาได้เนี่ยก็จะมีรายจ่ายออกไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวสุขภาพหรือแม้แต่การลงทุนต่างๆ ดังนั้นปีนี้การเงินไหลเวียนดีมากเลยล่ะค่ะ แต่ว่าเราจะต้องจัดการการเงินให้ดีเพื่อที่ว่าจะได้มีเหลือเก็บด้วยที่สำคัญนะคะ คนที่คิดจะซื้อของใหญ่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยานพาหนะ หรือทรัพย์สินที่ดินต่างๆ ก็มีโอกาสสูงค่ะ แต่ว่าคุณต้องบริหารให้ดีๆนั่นเองค่ะ ในเรื่องความรักนะคะ สำหรับสาวๆชาวราศีเมษเป็นไพ่สองเหรียญนั่นหมายถึงว่าในปีนี้เนี่ยคุณค่อนข้างที่จะยุ่งๆในเรื่องของการทำงานแล้วก็ในเรื่องของเงินด้วยทำให้ไม่ค่อยมีเวลาใส่ใจในเรื่องของความรักมากนักแล้วก็เวลาความรักได้ไพ่สองเหรียญเนี่ยถ้าดินน้อยมากเกินไปนั่นหมายถึงว่าความหนักแน่นมั่นคงก็น้อยลงตามไปด้วยดังนั้นความรักของสาวๆชาวราศีเมษสำหรับคนมีคู่ระวังการมีเรื่องระหองระแหงการทะเลาะกันแล้วก็เมื่อเกิดความไม่หนักแน่นเกิดขึ้นเนี่ยการทะเลาะกันก็จะนำพาไปสู่การเลิกราได้โดยง่ายยังไงเนี่ยจะต้องมีความใจเย็นกันมากขึ้นนะคะแล้วก็พยายามพูดคุยให้ความเข้าใจกันมากกว่านี้ค่ะส่วนคนโสดถ้าเกิดได้ไพ่สองเหรียญนั่นหมายถึงว่าคุณมีความคิดที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญแต่ว่าการตัดสินใจนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชัวร์ดังนั้นในปีนี้สาวโสดเนี่ยให้คบใครเป็นเพื่อนไปก่อนนะคะคบไปเรื่อยๆให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์อนาคตจะบอกเราได้เองค่ะว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่ค่ะ
ทีนี้เรามาดูกันนะครับสำหรับเพศทางเลือกนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับในเรื่องของการงานกันก่อนนะครับได้อักษรรูนที่ชื่อว่าเพโทขึ้นมา เพโทในที่นี้นะครับเขาบอกเลยว่าชาวราศีเมษในปีนี้เนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ในเรื่องของการวางแผนอะไรบางอย่างอยู่ครับในเรื่องของการงานในปีนี้ แล้วเขาบอกเลยว่าเกณฑ์การงานเราเนี่ยจะมีในเรื่องของที่ปรึกษาที่เป็นเพศหญิง หรือผู้หญิงครับที่มีอำนาจมากๆนะครับจะเข้ามาส่งเสริมในเรื่องของการงานเราให้เราเนี่ยมีหน้าที่การงานที่เติบโตก้าวหน้าเป็นอย่างดี อีกทั้งรุ่นเพโทตัวนี้นะครับอาจารย์มดดำแนะนำว่าช่วงนี้ถ้าเกิดใครก็ตามนะครับคิดจะไปสอบชิงทุน สอบแข่งขัน หรือไปสมัครงานอะไรก็ตามนะครับเพโทตัวนี้เป็นรูนที่บอกได้ว่าจะมีเกณฑ์ของการมีข่าวดีสูงมาก เขาบอกเลยว่าจะมีเกณฑ์ของการมีชัยชนะเกิดขึ้น จะมีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับ หรืออะไรบางอย่างครับจากความสามารถหลายๆอย่างหลายๆสิ่งนี่แหละส่งเสริมดวงเราครับทำให้ตัวเราเนี่ยมีภาวะการงานที่มีความก้าวหน้าเป็นอย่างดีครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับ การเงินสำหรับชาวราศีเมษในเดือนในปีนี้นะครับเขาบอกว่าได้รูนที่ชื่อว่าเบอร์คาน่าขึ้นมา เขาบอกเลยว่าการเงินในปีนี้เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ไปได้สวย เบอร์คาน่ามันแปลว่าเหมือนต้นไม้ครับ ตีความก็แปลว่าการเงินเนี่ยมีความเจริญงอกงามเป็นอย่างดี จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเก็บเงินได้ แล้วเขาบอกเลยว่าเกณฑ์การเงินในปีนี้เนี่ยจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการสร้างรากสร้างฐานครับทำให้ตัวเราเนี่ยมีฐานทางการเงินที่มั่นคงเป็นอย่างมาก อย่างหนึ่งครับการเงินในปีนี้ของเรานะ จะมีเกณฑ์เสียเงินไปกับในเรื่องของที่อยู่อาศัย การลงทุน การเริ่มเปิดร้านค้าอะไรใหม่ๆครับในปีนี้เขาบอกเลยว่าการเงินเราในปีนี้ถือว่าเริ่มงอกเงยไปทางที่ด้านบวกครับด้านที่ดี ทีนี้เรามาดูกันนะครับสำหรับการความรักสำหรับชาวราศีเมษในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับ ได้อักษรรูนที่ชื่อว่าซีเกลขึ้นมาซีเกลในตัวนี้นะครับเป็นรูนที่บอกได้ว่าความรักในปีนี้เนี่ยเป็นเกณฑ์ที่อยู่ให้ระวังในเรื่องของความขัดแย้ง ให้ระวังในเรื่องของมุมมองหรือเรื่องของความคิดครับที่ไม่ตรงกันอยู่บ้างในปีนี้ขึ้นมาเพราะซีเกียวเนี่ยมันแปลว่าแสงอาทิตย์มันบอกถึงในเรื่องของความ หักใจความหักร้างความผิดหวังอะไรบางอย่างเขาบอกเลยว่าในปีนี้เนี่ยสำหรับเพศทางเลือกนะครับเขาบอกเลยว่าก็ให้ระวังในเรื่องของความรักที่เป็นในเชิงของการระวังจะมีเกณฑ์ของการห่างไกล การห่างร้าง หรือการต้องหักล้างกับคู่ครอง ทางที่ดีนะครับในปีนี้เนี่ยการพาคู่ครองหรือพาแฟนนะครับไปทำบุญด้วยกันบ่อยๆครับจะเป็นการเสริมพลังที่ดีครับให้เราเนี่ยเป็นคู่กันได้อย่างราบรื่นยาวนานมากขึ้น หรือสำหรับคนโสดนะครับเขาบอกว่าในปีนี้เนี่ยในเรื่องของความรักเนี่ยตัวเราจะมีคนเข้ามาจีบครับแต่เรายังเจอคนที่ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ถูกใจเราสักทีเดียวครับ
ค่ะสำหรับดวงชะตานะคะก็เป็นเรื่องของดวงชะตานะคะแต่ในเรื่องของความเป็นจริงเราก็จะต้องมีความมุ่งมั่นมีความอดทนนะคะในการทำงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่นะคะอาจารย์แพทย์ก็ขออวยพรให้ชาวราศีทั้งสิบสองราศีเลยนะคะมีความเข้มแข็งมีความอดทนและมีความ มุ่งมั่นในการทำงานไม่ว่าดวงจะดีหรือไม่ดียังไงก็แล้วแต่นะคะอุปสรรคต่างๆจะผ่านพ้นไปได้ด้วยแรงกายและแรงใจที่ดีของคุณค่ะก็ขอให้คุณมีความสุขทุกๆคนเลยนะคะ